แกงเป็ดเหรอ
ใช่แล้วทำเป็ดพะโล้เดี๋ยวเราเตรียมของไว้ ทำกับข้าวในนาพี่อยากกินอะไร
อยากกินเป็ด
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะ
มันมีตัวเดียว
ก็ซื้อมาใหม่อีกตัวเลย
เดี๋ยวเราจะหั่นผักนะคะเตรียมผักไว้ก่อน บุ้งยาวเป็นเมตรเลย
ยาว ยาวยาวมาก
ยาวเป็นเมตรเลยดูดิ
มับ
มา
ไปปลูก
ใช่อันนี้ไปแช่น้ำไว้แล้วก็ปลูกได้ เดี๋ยวเราจะหั่นไว้ก่อน หั่นแล้วก็ล้าง เพราะว่า ถ้าเราล้างไปแล้วกระมังไม่น่าจะใส่พอ
ล้างในคลองอะแล้วอยู่ภายไกลของ
ได้เหรอปลูกเลยเปล่า เสร็จแล้วเดี๋ยวล้าง อันนี้
เห็ดอะไร
เห็ดปี
เห็ดปีเหรอนู่นในตะกร้านู่นปีเองอะ
ล้างผักบุ้งเลย แล้วผักเราล้างแล้ว เดี๋ยวเราไปต้มน้ำซุปดีกว่า
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
มัน
เอาไว้ปะแปะหัวมานะไว้ทากระทะไง
ใช่ไม่ให้มันกระทะไหม้ไง
ร้อนวะ
ฮะ
ร้อน
ใช่ดิ กินหมูกระทะกันนี้ไม่ค่อยร้อนเลยเลย
ลมไม่ก็ดิกเลยอะ แล้วก็ดาวไม่มีด้วย
พี่ว่าฝนจะตกไหม
ไม่รู้
วัดดวง
ไม่แน่
ไม่แน่ไม่ตก
ไม่แน่ก็ตก
เอ้า เราก็คิดว่าไม่ตก
ก็ลงมาด้วย โอ้น้ำปีนะมึงเอาไม่เอาน้ำสะอาดสะอาดล้างนะเอาน้ำปีมาล้าง
ถ้าล้างอีกตัวมันก็เป็นอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
มันเป็นหมึก เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เหมือนแบบที่เขาไปใช้ทำหมึกช็อต
ใช่
หั่นตับ
ฮะ
หั่นตับ
หั่นเสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้ว
ไอ้สันคอ เราจะแกะเลยไหมหรือรอน้องมดมาก็ได้มั้งเราแกะ
อืม
เดี๋ยวแมลง เดี๋ยวเราต้มน้ำซุป น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวใส่ขนม
ไม่เห็นเดือดเลยหลอกลวงวะ
นี่ไง
ไม่เดือด เดือดตรงไหนไม่เห็นเดือดเลย ไอ้นี่ หลอกกระทั่งตากล้อง หลอกกระทั่งคนดู
ตากล้องชิมให้หน่อย
ไม่เอา
อร่อยอยู่ เสร็จแล้ว อูมามิแมลงลงเต็มเลยอ่ะ
ฝาปิด
เรียบร้อย
เร็ว กัดบนหลังคา
แล้ว
เอาไว้ตลอด ใช่ครับคารถไปตลอดเลยคารถ
ตามเหมือนน้อยนะ
ครับ
ได้ค่ะเราใส่น้ำปลาไปแล้วก็ต้องเอารสดีใส่ตามไปด้วยอ่ะ เรากิน
พี่จะไป
โอ้น้ำท่วมหมดแล้ว
ข้างบ้านออฟครับ
อ่ะ
ข้างหลังบ้านออฟเลย
เขาบอกให้โอ้
ไปจะตาย
จะให้จะทิ้ง
ขอโทษขอโทษหมูมันยังไม่ตาย
ตัวเองอะ หิว มาเย็นก็ก๋วยเตี๋ยวถุงเลยนะ
อันนั้นส่วนมาเย็น
อ๋อไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
อันนี้ตอนดึก
บอก
ไม่เอาไม่เอา
เตะบอลเหรอ
ใครรับรู้
เขาประกวดนางนพมาศมีคนจองตัว
เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวไปด้วย
ทำไม
อาย
ทำไมถึงไม่อยากใครรู้
ไม่ได้หนูอายคนอื่นเขา
อะไรไปประกวดเลยประกวดคนเดียวเหรอ คนเยอะแยะ
เออเขาก็ดูกันเยอะแยะ
เฮ้ย มันไหม้แล้วเนี่ย
ไม่
ไม่เป็นไรมันไหมอย่าให้เนื้อไหม